Welcome to Feedpod.
แตกลายไอดอล New Gen สวัสดีครับสวัสดีครับ
นิวเจน
สวัสดีครับ
ทุกคน
สวัสดีค่ะ
นี่คือแตกลายไอดอล
เย่
ครับผมนะ episode 4แล้วครับนะวันนี้ครับ
อ่า
ท่านจะได้พบกับนะผู้จัดการวง Bestie แล้วก็เป็นโค้ชสอนไอดอล ผมพูดถูกใช่ไหมฮะ
พูดถูกค่ะ แต่จริงๆตำแหน่งเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่เอารวมๆประมาณนี้ค่ะ
พี่ดาวครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยฮะว่าเป็นใครทำอะไรบ้าง ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ดาวนะคะ หรือว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยเรียกว่าครูดาวก็ได้นะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีหน้าที่สอนร้องนะคะ พื้นฐานและปรับทัศนคติในการทำงานของไอดอลนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้จัดการศิลปิน อย่างเช่นคุณโจนัสแอนเดอร์สันที่เป็นลูกทุ่งอะนะคะ ที่ตอนนี้ยังทำงานอยู่ วงอินดี้ไม่ว่าจะเป็นวงอีสานฟิวชั่น แล้วก็เป็นวง Last Jam รวมไปถึงถ้าเป็นไอดอลด้วยเนี่ยก็เป็นน้องๆวง Bestie ค่ะ
ท่านนี้ผมขอถามครับว่า
ค่ะ
จุดเริ่มต้นของการเป็นโค้ชสอนไอดอลนี่มายังไง
จริงๆเริ่มต้นจากการสอนร้องเพลงโดยทั่วๆไปให้เด็กๆก่อน รวมถึงบุคคลทั่วไปที่มีความรู้สึกว่าแบบอยากให้การเรียนร้องเพลงมันเป็นเรื่อง enjoy สอนมาประมาณสักเกือบ 8-9 ปีแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยพอสอนมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่า เราเห็นโควต้าเด็กๆอะที่แบบเด็กเก่งๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีโอกาสไปไหนอะไรเงี้ยบางทีขี้อายหรืออะไรเราก็จะชอบพาไปเมื่อเวลาเรามีงานที่มันมีอีเวนต์แบบของผู้ใหญ่อะไปศิลปินแล้วเราก็จะชอบถามบอกว่า
อืม
พาเด็กๆไปด้วยได้ไหมแบบมีพื้นที่ให้เด็กโชว์ไหมอะไรอย่างเงี้ยไปร่วมกิจกรรมก็เริ่มจากตรงนั้นอะว่า เขาก็เริ่มให้เรามีโอกาสได้เริ่มไปฝึกเด็ก ตรงนั้นตรงนี้เพิ่มขึ้นตอนนั้นก็แค่รับไปเทรนธรรมดาค่ะยังไม่ได้พอยต์ตัวเองว่า เราจะฝึกไอดอลจริงจังตอนนั้นคือเริ่มต้นแล้วก็ถ้าเริ่มเข้ามาทำงานอย่างจริงจังแล้วก็เริ่มศึกษามันเลยด้วยเนี่ยก็ประมาณสัก3ปีที่แล้วค่ะ
เรามาเล่าคอนเซ็ปต์วง Bestie หน่อยฮะ
จริงๆคอนเซปต์วง Bestie เนี่ย มันเหมือนเป็นกลุ่มเพื่อน Bestie มันเป็นคำเรียกแสลงอะเนาะว่าเป็นกลุ่มเพื่อน เพื่อนรัก ที่เติมเต็มซึ่งกันและกันเปรียบเทียบเหมือนไอศครีมรสชาติเดิมๆที่เราชอบแต่เรามีท็อปปิ้งที่เติม ให้มันกลมกล่อมมากขึ้น อันนี้คือ Bestie ค่ะ
ถือว่าเป็น concept ที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะ
ค่ะ
และคราวนี้ผมขอถามว่าวิธีการดูแลเด็กๆในฉบับของพี่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ถ้าเป็นในเชิงธุรกิจก่อนนะคะ เป็นในเชิงธุรกิจเนี่ย เราจะไม่ได้ทำเป็นในรูปแบบของสังกัดค่ายที่มี condition หรือว่ามี rule ในการมีกฎกติกาในการดำเนินงานแบบเหมือนค่ายอื่นๆ ที่มีการเซ็นสัญญาระยะยาว มีกฎกติกาห้ามมากมาย เราจะไม่ใช่ เราจะทำงานเป็นการแบบ ครอบครัว ครอบครัวจริงๆ คือหมายถึงว่าตัวโค้ชเนี่ยมีหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ เป็นครีเอทีฟ ทำเกือบทุกอย่างตั้งแต่สอนจนไปถึงรูปแบบการทำเพลง แล้วก็ทำงานร่วมกับการตัดสินใจร่วมกับผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ จะไม่ค่อยเหมือนทางของที่อื่นเท่าไหร่ แล้วก็ถามว่าระยะเวลาในการเซ็นสัญญามีไหม ไม่มีเลยค่ะ ทำงานด้วยกันมาโดยตลอดเนี่ยเกือบ3ปี
อืม
โดยไม่มีการเซ็นสัญญา แต่ว่าสิทธิการตัดสินใจในการทำงานอยู่ในขอบข่ายที่เราที่ผู้ปกครองไว้ใจเด็กไว้ใจเนี่ย ก็คือเป็นสิทธิ์อยู่ที่เราโดยปกติแล้วก็ถ้าเป็นส่วนบริหารจัดการด้านอื่นเรื่องทัศนคติหรือเรื่องอะไรเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่า เราใช้รูปแบบเดียวกับศิลปินที่เป็นแมสโดยทั่วๆไป ในสังกัดที่เป็นพ็อปอย่างอื่นนะคะที่ไม่ใช่เป็นไอดอล อย่างเช่นสมมุติสังกัดบริษัทตึกใหญ่แถวอโศกหรืออะไรเงี้ยเราทำงานรูปแบบเดียวกันเพราะบางทีเราก็รับงาน แบบรับงานบางอย่างในบางโปรเจกต์มาอะไรเงี้ยเราก็ใช้วิธีแบบผู้ใหญ่โตๆที่เขาดูแลกันซึ่งพอมันมา mix ออกมารวมกันแล้วเนี่ยมันก็ทำงานแบบมืออาชีพได้แต่เด็กก็ไม่กดดันจนเกินไปค่ะ
อืมแล้วถามหน่อยการคัดเลือก member อะครับ
ค่ะ
ในวงนี้ยังไงครับ
จริงๆแล้ว member เซตเนี่ยค่ะของ Bestie เนี่ยเกิดจากสมาชิกที่เคยทำงานกันมาเป็นกลุ่มใหญ่อยู่ใน Idol ชื่ออื่นมาก่อนอยู่วงอื่นมาก่อน
อ๋อ
ซึ่งเป็นกลุ่มวงที่ดาวก็ดูแลมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่รับ1 2 3 4เพิ่มมาเรื่อยๆเลยก็คือ train เด็กตอนนั้นคือ train เด็กมีหน้าที่อย่างเดียวคือการ train เด็กแล้วก็ผลิตเพลง เพราะว่าในสังกัดตอนนั้นขออนุญาตไม่เอ่ยนามเนาะแต่ตอนนั้นเป็นโปรดิวเซอร์ ทีมงานเพื่อนกันที่เป็นโปรดิวเซอร์เกาหลีเลยบินมาทำงานกันทำจริงจังตอนนั้นคือแบบว่า เป็นกลุ่มแรกๆที่เราพยายามทำให้ว่า เป็นสังกัดเล็กที่จะมีคุณภาพเทียบเท่ากับ สังกัดที่เขาแบบใหญ่หน่อยให้ได้เราก็มีความมีเป้าหมายเป็นแบบนั้นเราก็เลยถึงขนาดว่าเราเชิญโปรดิวเซอร์ของเกาหลีมาทำให้ เสร็จแล้วเนี่ยเหมือนกับนโยบายทั่วๆไปค่ะพอเรียนรู้กันไปสักพักนึงเนี่ยตอนนั้นด้วย member ก็อายุน้อยนะคะแล้วก็รวมถึงผู้ปกครองด้วยที่ว่าอาจจะยังไม่มีประสบการณ์ในการทำงานธุรกิจดนตรีเนี่ยก็มีความไม่เข้าใจกันกับเจ้าของโปรเจกต์ของตรงนู้นนโยบายไม่ตรงกันก็มีบางคนที่ออกมาซึ่งพอออกมาแล้วเนี่ยเด็กๆก็ไม่รู้จะไปไหนอยากจะเรียนต่อก็คือกลุ่ม Bestie เนี่ยค่ะเรียนร้องเพลงฝึกนู่นฝึกนี่ให้เก่งขึ้นซึ่งตัวดาวอ่ะก็เลยสอนต่อเนื่องมาก็เลยเป็นเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันมาแล้ว แต่ว่า member ของเราที่คัดสรรเลยคือหนึ่งเลย เอกลักษณ์ของแต่ละคนต้องโดดเด่น เราจะไม่ใช้แบบประเภทว่า ให้เหมือนกัน คล้ายกันคือหมวยเหมือนกันสายฝอเหมือนกัน สูงขาวเหมือนกัน คือเราจะไม่มี character แบบนั้นอะเราจะคัดจากสิ่งที่หนึ่งโดดเด่นของแต่ละคน แล้วเราก็แยกลายร้องลายแรปลายเต้นอะไรก็ว่าไปค่ะ
คราวนี้เรามาพูดถึงคอนเทนต์
ค่ะ
กันบ้าง
ค่ะ
ผมทราบมาว่ามีคอนเทนต์หนึ่งครับเป็นคอนเทนต์อาสาเป็นผู้ช่วยเด็กฝึก
ค่ะ
นะเตรียมตัวออดิชั่นค่ายเพลง
ค่ะ
พี่ช่วยเล่าหน่อยครับว่ามันเริ่มต้นมายังไง
คอนเทนต์นี้ก็มีแรงบันดาลใจมาจากเด็กๆที่เป็นไอดอลนี่แหละค่ะ ก็มีเด็กที่เป็นไอดอลแบบที่ประสบความสำเร็จหมายความว่าเช่นเด็กที่เรา train อยู่และเขามีความสุขดีคำว่าประสบความสำเร็จของพี่เนี่ย หมายความว่าเด็กได้ทำงานที่รักยังได้ฝึกเพลงที่ชอบ ผู้ปกครอง happy แล้วยังไปทำงานต่อเนื่องได้อันเนี้ยคือประสบความสำเร็จพี่ก็มีแรงบันดาลใจจากตรงนั้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือพอหลายๆคนเห็นเราทำงานมานานเนี่ยเขาก็เริ่มเข้าหาเราหมายถึงเด็กที่อยากจะฝึกหรือไปเจอเราที่เวทีต่างๆของอีเวนต์ไอดอลเขาก็จะเข้ามาถามว่าครูคะรับสอนไหมบางทีเด็กหลายคนเนี่ยไม่ได้มีทุนทรัพย์ในการเรียนหรือการฝึกรวมไปถึงผู้ปกครองไม่ได้สนับสนุนให้มาด้านวงการบันเทิงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยเห็นว่าเอ้ยจากเด็กประสบความสำเร็จเนี่ย มีคน support กับอีกกลุ่มนึงเนี่ยอยากทำแต่ไม่มีแรง support งั้นเราอ่ะจะทำสิ่งนี้ก็คืออาสาเป็นผู้ช่วยเด็กฝึกตอนแรกคิดว่าอาสาเป็นผู้ช่วยเด็กฝึกเป็นแค่สิ่งที่จะแชร์และแบ่งปันอย่างน้อยมีคน inbox มาถามว่าครูคะฝึกอย่างนี้ยังไงอะไรเงี้ยก็ตอบหลังๆมาเราเลยรู้สึกว่า เอ้ยถ้าตอบแค่คนเดียวเขาก็คงได้ประโยชน์คนเดียวเนาะเอาสิ่งที่เราตอบอะมาทำคอนเทนต์ซะเลย ลงทำเป็น channel ไปเลยแล้วกัน
อืม
ก็เลยเกิดแบบหลาย EP มาเรื่อยๆก็ เน้นไปทางเรื่องให้เตรียมตัวเรียนร้องเพลงหาสไตล์ให้เจอรวมไปถึงก็เอาวิธีการเตรียมตัวออดิชั่นเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในยุคสมัยเนี้ยเราเรียกการออดิชั่นเนี่ยเหมือนเป็นการเป็นเวทีประกวดเนาะแต่
อาใช่
มันมีมานานมากแล้วก็คือประกวดทั้งสดประกวดทั้งแบบส่งคลิปไปส่งจดหมายส่งเทปคาสเซ็ตส่งซีดีคือแบบมันมีมาทุกรูปแบบแต่ในปัจจุบันเราเรียกการออดิชั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่ตั้งแต่เด็กอะเราก็เคยเป็นคนสายประกวดมาก่อน พอโตมาเราก็สอนโตมาอีกเราก็ทำเป็นโค้ชแล้วก็มาเป็นผู้จัดการศิลปินอย่างมืออาชีพเราก็เลยเอาทุกอย่างเนี่ยมาแชร์เด็กโดยที่เราอะไม่ได้คิดค่าใช้จ่าย
อืม
เราก็เลยอาสาเป็นผู้ช่วยเด็กฝึกค่ะ
การเป็น idol ที่ดีมันต้องเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยหลักสำคัญของการเป็นไอดอลที่ดีนะคะ น้องๆต้องเข้าใจก่อนหนึ่งเลยคำว่าไอดอลคืออะไร เพราะว่าบางทีเนี่ยน้องพอเกิดมาต้องบอกว่าเด็กหลายคนเนี่ยได้มาเป็นทำงานสายดนตรีเป็นไอดอลในอายุ13ปีสมมตินะคะประมาณ13ปีถึง17ปีโดยกลางๆเนี่ย ถามว่าเขาเพิ่งโตเองอะ เขาจะได้เป็นไอดอลให้ใครแล้วหรือเขาได้เห็น บุคคลสำคัญของประเทศเนี่ย หลายๆคนแล้วหรือบางทีเราดาวยังคิดว่าเฮ้ยเรายังเพิ่งมาเจอคนที่เป็นไอดอลแรงบันดาลใจเราจริงๆในการใช้ชีวิตเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องโตมากๆระดับหนึ่งเนาะ
ครับ
คราวนี้น้องๆต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าไอดอลคืออะไรนอกจากสามารถเต้นร้องแสดงออก มีแฟนคลับแล้วเนี่ยคุณต้องมีบทบาทบางอย่างเพื่อสังคมจริงๆด้วยซึ่งอย่างวง Bestie ที่เราดูแลเนี่ยเราจะเน้นหนักเลยเรื่องการเรียนค่ะ การเรียน
อืม
พยายามขอเขาเลยว่าถ้าหนูจะเป็นไอดอลเนี่ยหนูต้องมีวินัยมีระเบียบในการฝึกซ้อมโดยที่พยายามรับผิดชอบมันให้ตามตารางให้ได้เพราะเนี่ยคือสิ่งที่ตัวเองเลือก ห้ามอิดออดว่าแบบว่ามันเหนื่อยมันท้อมันอะไรก็นี่เลือกมาเองไงเลือกมาเองที่จะมาทำส่วนกิจกรรมที่ต้องทำให้ครูให้ได้เลยให้ชื่นใจก็คือกิจกรรมในการเรียนหนังสือคะแนนต้องดี เพราะตรงนั้นน่ะคือเป็นตัวที่จะบอกให้ผู้ปกครองอ่ะ support เราด้วยถ้าเราวอกแวกจากการเรียนเนี่ย หนูอ่ะก็จะเป็นไอดอลตัวอย่างให้คนอื่นน่ะได้ยาก พ่อแม่ก็จะอยู่ support หนูอ่ะน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเน้นเลยว่าไอดอลเนี่ยควรจะเก่งรอบด้านและก็เป็นตัวอย่างแรงบันดาลใจให้รุ่นน้อง ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยควรมีวินัยทั้งสองด้านทั้งทฤษฎีแล้วก็ activity นะคะ เด็กๆควรทำ ค่ะอันนี้อันหนึ่งที่เคยทำคอนเทนต์แชร์ไปเหมือนกันในอาสาเป็นผู้ช่วยเด็กฝึกค่ะ
อ่าอ่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งนะช่วงหน้าเราจะมาพูดถึงเพลงของวง Bestie กันบ้างนะ
ค่ะ
นะฮะ
ตอนนี้ขอพักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาฟังกันต่อกับแตกลายไอดอลครับ
พักสักครู่ครับ
รวมช็อตเด็ดๆสนุกๆจากพอดแคสต์ของพวกเราเอาไว้ให้คุณได้ดูแล้ววันนี้
รถตุ๊กตุ๊กทำไมต้องชื่อว่ารถตุ๊กตุ๊ก
ส่วนเพลงของผมในวันนี้ผ่านมาแค่ให้จำของพี่พีทพีระ
ใคร hate shipper โทรุยูกิยกมือขึ้น
เราเองค่ะ
ที่ TikTok ช่อง Feedpod มากดติดตามกันเยอะๆนะครับ
พี่ขาหนูพร้อมแล้วค่ะ
ปฏิบัติการขายอนิเมะได้อุบัติขึ้นแล้วนำทีมโดยคู่หูฟุกปีขยี้ด้อมเมะพร้อมกับขบวนแฟนด้อมสุดมัน
มาค่ะทุกคนสลิมมิยามุระนี่พูดจริงไม่ล้อเล่นนะคะ
ใครมันต้นคิดให้ทิปไซคิกับเจลลี่กาแฟ ใคร
อันนี้คันตะฮีนะเจจิคาไดนะอันนี้อยู่ของ
เดี๋ยวอะไรวะ
ติดตามความสนุกเหล่านี้ได้ในเป็นแฟนกันเมะตอนใหม่ทุกวันศุกร์ทุกช่องทางของ Feedpod สมัครร่วมขายเมะได้แล้ววันนี้ที่ bit.ly/mangme ครับ
กูอยากจะเปิดโพลีแคทอัดไปเหลือเกิน โฆษณาตรงนี้อย่างว่าง จะมีใครบ้างมาจับจอง มาครอบครองกันได้ ราคาไม่แพง มาคุยกันก่อนได้ที่ feedpod2019@gmail.com
กลับเข้าสู่แตกไลน์ไอดอลครับนะมาอยู่กับคุณครูดาวนะครับ
อ่า คราวนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องของเพลงบ้าง
ค่ะ
ผมอยากจะทราบครับว่าเพลงเนี่ยแต่ละเพลงการจะได้มาเนี่ยจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ใช้เวลาประมาณแบบการแต่งอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ประมาณเท่าไหร่
จริงๆก็ขึ้นอยู่ไม่เท่ากันนะระยะเวลาในการทำอะนะคะแต่ว่าก็ใช้เวลาหลายเดือนในการแต่งแต่มันจะมาลดทอนลงตอนที่
อืม
เป็นส่วนของร้องอย่างเมื่อก่อนเพลงต้นๆเลยที่เด็กๆเคยร้องเนี่ยใช้เวลานานมากๆเลยค่ะเป็นปีเพราะว่าเนื่องจากว่า เพลงก็ยากก็ปรับไปเรื่อยๆเราแต่งเพลงมาเพลงแรกสมัยก่อนตอนที่เป็นรุ่นแรกที่เป็นโปรดิวเซอร์เกาหลีเนาะเราแต่งมาจากการที่เขาคาดคะเนว่าเพลงแบบนี้น่าจะดีสำหรับวง แต่ปรากฏว่า member ของเราเนี่ยความสามารถ skill ในการที่จะร้องอ่ะยังไม่ถึง เราก็ต้องขยายเวลาในการเตรียมตัวของ part ร้องเนี่ยนานขึ้น เวิร์กช็อปเรียนนานขึ้นมี part rap เพิ่มขึ้นจาก part rap ที่เคยแต่งไว้แค่แบบอาจจะแบบ แค่รอบเดียวในเพลงอ้าวพอทำไปทำมาเนี่ย member เรา skill เพิ่มขึ้น ก็เพิ่มจำนวนการแรปในอีก part หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็นานขึ้นแต่อย่างว่าพอเพลงใหม่ของ Bestie เนี่ย ก็ใช้เวลาอัดร้องเนี่ยน้อยลงเพราะเด็กๆอ่ะมีความสามารถหรือว่ามี skill ด้านร้องเนี่ยมีความเข้าใจในการใช้เสียงแล้วก็เข้าห้องบันทึกเสียงอ่ะบ่อยแล้วก็เลยใช้เวลาน้อยลงค่ะ
งั้นเพลงแรกกันเลยละฮะ เพลงของ Bestie เพลงแรกครับ Miracle
ค่ะ
เนื้อหามันเป็นยังไงฮะ
เนื้อหาจริงๆเนี่ยมันเป็นเพลงเกี่ยวกับเรื่องของปาฏิหาริย์ค่ะ พูดถึงช่วงเวลาดีๆ มันเกิดจากไอเดียตรงที่ว่าเหมือนที่พูดไปตอนต้นว่าเคยเป็น member วงอื่นมาก่อน พอออกมาก็มาเรียน พอเรียนเนี่ยเด็กๆบอกได้เลยว่าต้องใช้คำว่าเคว้ง เหมือนความรู้สึกเขาอ่ะจะไม่เหมือนเราที่เคยเราเคยผ่านอะไรมาเยอะๆในวงการเนี่ยเราจะรู้ว่าเดี๋ยวมันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ขึ้นขึ้นลงลง แต่เด็กอ่ะเป็นช่วงเวลาแรกของเขาค่ะที่แบบว่า ผ่านความผิดหวังหรือว่า เศร้าสร้อยนิดหน่อย ตอนนั้นนะตอนนั้น เสร็จแล้วมันก็อยู่เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เด็กรู้สึก moment เขาฟื้นความรู้สึกให้รู้สึกสดชื่นแจ่มใสเราควรจะสร้างช่วงเวลาดีๆให้เขาตอนนั้นก็เลยคิดซิงเกิลพิเศษขึ้นมาในช่วงของคริสต์มาสพอดีค่ะ ตอนนั้นน่ะก็เลยบอกเอาช่วงเวลานั้นน่ะเป็นช่วงเวลาที่ส่งความอบอุ่นให้แฟนๆไม่ลืมเราด้วยแล้วก็เป็นการแชร์ความหวังเป็นเหมือนกับ
อืม
make a wish อะก็เหมือนแบบว่าให้พรซึ่งกันและกันเราก็เลยทำเพลงนั้นน่ะขึ้นมาเป็นเนื้อหาของช่วงเวลาดีๆทั้งหมดในช่วงเทศกาลไม่จำเป็นว่าต้องเป็นแบบช่วงของคริสต์มาสอย่างเดียวเพราะในนั้นไม่ได้ระบุว่าต้องเป็นคริสต์มาสแต่เป็นช่วงเวลาดีๆสำหรับครอบครัวเพื่อนและก็บรรยากาศอันอบอุ่นนะคะ
Winter fun time, I really love mine. To be filled with the divine, yeah. Family time makes all things feel just fine in this time of the year. So let's raise.
อืม
อืมตอนนี้ต่อไปครับขอเป็นเพลงเกลียดเธอที่รัก
ใช่เกลียดเธอที่รัก Miracle เนี่ยเป็นเพลงภาษาอังกฤษล้วนอะนะคะ ก็เป็นแบบฝั่งฝรั่งหน่อยๆเพราะว่าโปรดิวเซอร์เนี่ยมาจากอเมริกาทำให้ ก็เลยเป็นเพลงภาษาอังกฤษทั้งหมดเรามีความหวังว่ามันจะเป็นเพลงที่แบบว่าเปิดได้ทุกปีตลอดไป เราก็เลยทำเพลงนี้ขึ้นมาคราวนี้ส่วนของเพลงเกลียดเธอที่รักหรือว่าเพลง Hate You เนี่ยก็เราก็อยากจะแบบว่า เอ้ยเราลองทำเพลงอะไรแปลกใหม่ดูบ้างแล้วบังเอิญตอนนั้นน่ะเราได้มีการพูดคุยกับทาง PR ของวงญี่ปุ่นอยู่วงนึงจากญี่ปุ่นเลยเราก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยถ้าเรามีโอกาสสักวันนึงเราจะได้ร่วมงานกับเขาเราลองทดลองทำเพลงแบบกลิ่นอายเอเชียหน่อยๆไว้ก่อนไหมอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยคิดกันขึ้นมาคอนเซปต์ว่าเราจะทำเพลงแบบติดสไตล์ญี่ปุ่นหน่อยๆเนาะแล้วบังเอิญว่ามันมีเวทีอยู่เวทีนึงในประเทศไทยอะค่ะเป็นเวทีที่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับพวก โมเดลญี่ปุ่นเป็นพวกตัวต่อญี่ปุ่นอะแล้วคราวนี้เขาก็มาเชิญ Bestie ไปพอดีเราก็เลยแบบอยู่ในจังหวะที่เราทำเพลงพอดีเราก็เลยเอาเพลงเนี้ยไปขึ้น stage แล้วเราก็ได้โปรดิวเซอร์ ที่เขาทำเพลงที่เป็นกลิ่นแบบนี้อยู่แล้วก็เลยทำทันการพอดีแล้วเราก็ทำเพลงนี้ขึ้นมาค่ะส่วนเนื้อหาของเพลงเนี่ยเด็กๆเริ่มโตเป็นสาวเนาะเราเริ่มจะขายมุมที่เป็นมุมแบบความรักได้หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเติมให้มันมีความรักเกิดขึ้นซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยพอเราแชร์กันแล้วเด็กๆก็บอกว่าจริงๆแล้วหนูชอบฟังเพลงรักแบบอกหักเล็กๆครู ในเนื้อหามันก็เลยไม่ใช่เป็นรักแบบ Puppy Love สดใสมันเป็นรักแบบว่าเปรียบเทียบแบบ ประชดประชันอ้อนๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
เกลียดคำว่ารักของเธอ เกลียดที่เธอนั้นชอบใช้มันกับใครได้โปรดระวังใจเอาไว้ขาดฉันวันไหนที่เหงาเธอไม่ต้องโทรมาหา
ผมฟังเนื้อหาเพลงแล้วเออชอบชอบอีกเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ผมชอบทั้งสองเพลงนี้ผมชอบมาก
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
จริงๆ HU เกลียดเธอที่รักเนี่ย เราทำมาอีกเวอร์ชันหนึ่งจากที่เป็น Pop Dance ที่เป็นติดเอเชียหน่อยๆ แล้วเนี่ยกลิ่นญี่ปุ่นเนี่ย เราก็มีมาอีกอันนึงเป็นเวอร์ชันที่เป็น City Pop ด้วย
City Pop
ใช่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 
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยในเพลงของสไตล์ City Pop เนี่ย ญี่ปุ่นนิยมมากๆเลยมานานแล้ว
อืม
และตัวเราเองเด็กๆก็บางครั้งก็แบบรู้สึกว่า stage ที่เราไปโชว์เนี่ย หลายๆครั้งเราน่าจะโชว์แบบ perform ใหม่ๆบ้างเนาะ
อืม
perform ใหม่ๆก็คือเน้นทางร้องอย่างเดียวเราไม่ต้องเต้น นั่งโชว์ร้อง cover สวยๆบ้าง เราก็เลยคิดว่าเราควรจะมีอีกเวอร์ชันไว้ให้แฟนๆได้ฟังด้วยเลยก็ทำเป็น City Pop ขึ้นมา
ฉันก็ยังรักแค่เธอ ทุกวันก็เพ้อถึงเธออย่างนั้นได้โปรดกลับมา มองแค่ฉันกอดกันในครั้งแต่ช้ำสักเพียงใดแต่หัวใจยังมีแค่เธอ
อ่ะเล่าความประทับใจในการทำวง Bestie หน่อยครับผม
จริงๆเนี่ยประทับใจเพราะว่าเขาเป็นเด็กที่แบบว่ากลุ่มทีมที่มีวินัยอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ เราคิดย้อนกลับไปว่าถ้าเป็นเด็กในวัยนั้นที่เป็นตัวเราเป็นเองอะเราจะแข็งแรงเราในวินัยขนาดนี้ไหมอะคือเขามีมากๆแล้วก็มีความตั้งใจมุ่งมั่นอย่างมืออาชีพทำไมเราพูดถึงมืออาชีพเพราะว่าในหลายๆครั้งเขาป่วยเขาก็พยายามดูแลตัวเองไม่ใช่ฝืนนะคะแต่หมายถึงว่าเขาพยายามฟื้นฟูตัวเองเพื่อมาทำงานหรือมาซ้อมเพราะกลัวว่าประโยชน์ส่วนรวมในวงเนี่ยมันจะหายไปเขาทำได้ดีแล้วก็สิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้อย่างที่บอกว่าการเป็นไอดอลคืออะไรทั้งกิจกรรมก็ต้องดีแล้วทฤษฎีก็ดีด้วยอะไรเงี้ยเขาก็ทำให้เราได้อยู่เสมอแล้วก็ไม่เคยเห็น Bestie โกรธกันเลยงอน3 ปีเนี่ยไม่เคยเห็นเพราะว่าเหมือนกับอย่างที่บอกเป็นมืออาชีพอะเขารู้ว่าถ้ามัน
อืม
mood and tone ในการทำงานไม่ดีเนี่ยงานศิลปะมักจะไม่สวยงามอะเขาทำได้ดีมากๆเลยดาวก็รู้สึกประทับใจว่าโอ้เป็นเด็กกลุ่มที่แบบมีประสิทธิภาพมากๆแล้วทุกวันนี้ก็ยังแบบไม่ลดแรงของการทำงานลงยังอยากจะแบบซ้อมยังอยากจะส่งการบ้านยังอยากจะแบบไปหาโอกาสใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คราวนี้ผมอยากถามว่า member แต่ละคนเนี่ยในวงเนี่ยเป็นคนยังไงบ้าง
แตกต่างกันเลยแตกต่างกันแต่ว่าที่เหมือนกันเลยก็คือโก๊ะกังเหมือนกันนะคะฮา <chuckles> ฮา
<chuckles>
เอออันเนี้ยคือเหมือนกันสดใสร่าเริงคือแบบว่า ข้อดีของเขาก็คือเป็น friendly ทุกคนน่ะค่ะ
อืม
Friendly ทุกคนแล้วก็ enjoy กับชีวิตมากๆเลยอะแบบ enjoy แฟนคลับ enjoy อะไรตลอด สิ่งที่แตกต่างกันเลยก็คงจะเป็นเรื่องของ วิธีการรับผิดชอบงานมากกว่าค่ะ นิสัยแต่ละคนจะไม่เหมือนกันตรงเรื่องของวิธีรับผิดชอบงานเช่นบางทีก็มีแบบแอบเกเรหน่อยๆเช่นไม่ส่งการบ้านหรือลืมบางเรื่องที่ตัวเองต้องรับผิดชอบเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีขี้ลืมอะไรแบบเนี้ยอ้าวมาไม่เอากระโปรงมาอ้าวแล้วแกใส่อะไรอะเงี้ยอย่างเงี้ยก็มีแบบมีโหมดฮาบางทีก็มีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้บางวันเราก็จะเสียเวลานิดหนึ่งแต่ก็กลายเป็นเรื่องโจ๊กของวงไปว่าอ้าวงั้นใครไม่เอากระโปรงมาแล้วก็ไม่ต้องใส่นะอย่างเงี้ยดีไหม
อืม <chuckles> อืม
<chuckles> อย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles>
มีเป็นขี้ลืมมากกว่าค่ะ
เอางั้นจริงๆผมก็เป็นคนหนึ่งที่ขี้ลืมลืมหลายๆอย่าง
<laughs> คิดว่าเด็กๆเหมือนแบบทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันน่ะค่ะนึกออกเปล่าคะเวลาแบบเวลามันมีชั่วโมงกดดันเวลาแข่งขันกับการทำงานอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะมีบ้างหรือบางวันเนี่ยเด็กต้องไปเรียนตอนช่วงที่เรายังทำงานหนักๆก่อนช่วงโควิดเนี่ย
โอ้ย
เขาจะต้องไปเรียนด้วยแล้วเขาก็ต้องมาซ้อมอีกหลายชั่วโมงแล้วบางทีเรามีงานช่วงเช้าเพราะว่าปกติเราจะซ้อมแบบ run through run แห้งซ้อมกันทุกครั้งที่มีงานเราจะคิด perform ใหม่อยู่เสมออะค่ะเราจะไม่อยากให้แบบแฟนๆคลับมาแล้วดูโชว์เดิมอีกแล้วอย่างเงี้ยนึกออกเปล่าคะทุกครั้งที่ Bestie จะขึ้นชื่อเลยว่าทุกครั้งที่มี
อืม
stage ไปโชว์เนี่ยจะต้องมีเพลงใหม่หรือมีโชว์ใหม่แทรกอยู่ในนั้นเสมออันนี้คือ concept เราเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำการบ้านหนักเด็กก็จะมีเบลอมั่งอะค่ะมีเบลอ
อยากจะบอกอะไรกับคนที่กำลังเริ่มต้นอยากทำสิ่งที่ฝันไว้บ้างครับ
อยากจะฝากถึงน้องๆนะคะแล้วก็บุคคลทั่วไปที่สนใจที่จะทำงานวงการบันเทิงโดยเฉพาะสาขา Idol นะคะอยากจะบอกเรื่องจริงก่อนนะคะว่าแบบว่ามันไม่ได้สวยงามแสงสีเสียงอย่างที่เราเห็นในจอที่เรามองใน แบบในคอมหรือในมือถือแท็บเล็ตมันไม่ได้สวยงามผู้คนที่จะมาทำงานได้เนี่ยต้องมีความอดทนอย่างมากๆนะคะ ทั้งด้านจิตใจแล้วก็อดทนเรื่องศักยภาพของทางร่างกายด้วยเพราะว่าเราฝึกเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ถ้าคุณชอบจริงๆคุณรักมันจริงๆบอกได้เลยว่าอาชีพนี้นะคะเป็นสิ่งที่ดีมากๆและมีประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้บุคคลทั่วๆไปอ่ะเขาได้เยียวยาอย่างเช่น เวลาเราร้องเพลงเนี่ยเพลงของ idol หลายๆเพลงเนี่ยเป็นเพลงที่ทัชใจมากๆเลยฟังแล้วฮึกเหิม วันนี้เราเศร้าแบบจนจ๋อยนั่งไปติดพื้นพอเราได้ดู
<chuckles> อืม
idol หนึ่งเพลงแล้วเราแบบว่า เราอยู่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแรงบันดาลใจเพราะฉะนั้นนะถ้าคุณมายืนตรงเนี้ย
อืม
คุณรู้เลยนะว่าคุณมีคุณค่าทางจิตใจของแฟนคลับมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบตรงส่วนนี้ด้วยถ้าคุณอยากมาเป็น idol นะคะแล้วก็อย่าท้อถ้าหากมีคนบูลลี่เรา เขาไม่มีวันเข้าใจสิ่งที่เราอยากเป็นเพราะทุกคนทุกอาชีพ
อืม
ก็มีคนที่ประสบความสำเร็จและก็เป็นเพียงแค่ฟันเฟืองในองค์กรนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอยู่จุดไหนก็แล้วแต่ขอให้ทำให้เต็มที่นะคะ แล้วก็พยายามตั้งเป้าหมายทำให้อย่างสุดความสามารถ ถ้าวันหนึ่งมันไปในอาชีพนี้ไม่ได้ แต่เราได้ผ่านและเราก็ได้ทำจงซาบซึ้งกับชั่วโมงที่เราได้ทำนะคะ ขอให้รู้ว่ามีคุณค่ามากๆเลยค่ะ
ก็ฝากสำหรับคนที่มีความฝันเนาะอยากทำอะไรก็อยากให้ประสบความสำเร็จ
ค่ะ เต็มที่ค่ะ ใช่ ขอให้มุ่งมั่น อย่าไปวอกแวกกับสิ่งคำพูดรอบข้างที่บางทีเขาไม่รู้จักเราเลย ในบางครั้งเราต้องบอกตัวเองว่าบางทีเราก็ยังไม่รู้ใจตัวเองในบางจังหวะเนาะใช่ไหม จริงๆแล้วบางทีเราแบบว่าวันนี้เราอยากจะทำอันนี้อยู่ดีเราก็ขี้เกียจแล้วเราก็มี หรือบางทีเราทำอันนี้อยู่แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไปแล้วอะตอนแรกเราชอบแหละเรารักแต่พอเราลองไปทำแล้วเรารู้ตัวเองแล้วว่า มันอาจจะไม่ใช่ที่สุดของเรานะเราต้องเปลี่ยนถนนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีตัวเองอะยังต้องศึกษาตัวเองเลยแล้วจะไปแคร์กับคนอื่นที่พูดไม่ดีกับเราทำไมเพราะว่า idol หลายๆครั้งเนี่ยก็จะโดน สิ่งโจมตีรอบข้างเยอะมากกว่าเสียงชื่นชมแล้วบางทีแบบว่า idol ก็ยังอายุน้อยหรือคนที่ยังไม่เข้ามาเนี่ยพอได้ฟังคำไม่ดีก็รู้สึกท้ออย่างเงี้ยค่ะอย่าไปท้อนะคะใช้เวลาแคร์คนที่เขา support เราดีกว่าค่ะ
เอาล่ะสุดท้ายนี้ครับฝากผลงานหน่อยครับฝากอะไรก็ได้เลยครับเชิญเลยครับ
โอเคค่ะ ขออนุญาตฝากผลงานส่วนตัวก่อนนะคะสำหรับครูดาวนะคะครูดาวก็สอนอยู่ที่ Studio Trainee and Performing Arts นะคะก็เป็นเพจชื่อนี้เลย Studio Trainee and Performing Arts Art มีตัว S นะคะเข้าไปในนั้นก็จะมีโปรแกรมการสอนเยอะแยะเลยนะคะก็เป็นเพจของครูเองรวมไปถึงคอนเทนต์ชื่อว่าอาสาเป็นผู้ช่วยเด็กฝึก ชื่อนี้เลยตรงๆสามารถ search เข้าไปใน YouTube ได้ซึ่งมีหลาย EP มากมายก็จะมีบางทีก็จะมีสมาชิกวง Bestie เนี่ยมาลองเวิร์กช็อปให้ดูด้วยทำนะคะแล้วก็มีคอนเทนต์อีกหลาย
อืม
EP มากเกือบ 20 EP แล้วที่เอาไว้สอนเด็กๆหรือแนะแนวนะคะในการออดิชั่นหรือการเตรียมตัวรวมไปถึงการพูดให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยส่วนของ Bestie นะคะทุกคนก็กำลังฝึกฝนแล้วก็พัฒนาเพลงนะคะกำลังคุยกับโปรดิวเซอร์อยู่ว่าเราจะมาทิศทางไหนดีเพราะระหว่างที่เรากำลังรอในช่วงเวลาโควิดเด็กๆก็โตขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวเพลงแล้วก็กลิ่นของเพลงเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามช่วงอายุค่ะขอให้แฟนๆรอนะคะ
ก็ขอบคุณครูดาวมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เจอกันได้ใหม่ครับกับแตกลายไอดอลทุกวันพฤหัสบดีครับ เวลา 1 ทุ่มตรงนะฮะที่ Spotify search เลยครับคำว่าแตกลายไอดอลหรือ YouTube ของ Feedpod นะฮะ แล้วก็เว็บไซต์ feedpod.net นะครับ
และสุดท้ายนี้อะไรนะคุณก้อง
แตกลายไอดอลดีๆไปด้วยกัน
ดีดี
ดีๆไปทุกวัน
วันดีดีมันทุกวงเลย
ดีๆไปทุกวันนะครับ
ครับวันนี้ก็
ไม่พร้อมกันหรอ
ไม่พร้อมกันเลยด้วย <chuckles>
อ่ะยูโรอ่ะพี่พูดดีๆไปด้วยกันยูโรดีๆไปทุกวัน
ดีไปทุกวัน
แล้วก็พร้อมกันดีๆไปทุกวงเลยเออ
โอเค โอเคมา
นี่แหละครับบีบกันสดๆเนี่ย
เวลาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเอาไปตัดกัน
ได้
แตกลายไอดอลดีๆไปด้วยกัน
ดีๆไปทุกวัน
ดีๆมันทุกวงเลย อ่ะช่างมันแล้วครับสวัสดีครับ
อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับฟังรายการของเราจนจบ อย่าลืมเข้ามาติดตามและติชมได้ใน Facebook Fanpage Twitter Instagram YouTube ของ Feedpod และเว็บไซต์ feedpod.net ติดต่องานและลงโฆษณาได้ทาง feedpod2019@gmail.com Feedpod Feed Happiness in your life with our podcast.